สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Country Linux นะครับก็สำหรับในคลิปนี้ครับก็เราจะมานำเสนอในเรื่องของเอ่อ Kernel Panic ในตัวระบบปฏิบัติการ Linux นะครับว่ามันคืออะไรแล้วมีสาเหตุมาจากอะไรบ้างแล้วก็เราจะมีวิธีแก้ไขปัญหาการ Kernel Panic อย่างนี้อย่างไรนะครับก็เดี๋ยวเราจะมาดูกันในวิดีโอนี้นะครับก่อนที่จะพูดถึงสาเหตุแล้วก็วิธีการแก้ไขของปัญหา Kernel Panic นะครับผมก็เราก็ต้องมาทำความรู้จักกับ Kernel Panic ก่อนว่ามันคืออะไรนะครับผมก็อาการของ Kernel Panic ก็คือเป็นอาการข้อผิดพลาดของตัวระบบปฏิบัติการนะครับผมก็เป็นข้อผิดพลาดอะไรสักอย่างหนึ่งครับที่ทำให้ในส่วนของตัวจุดแกนกลางของตัวระบบปฏิบัติการหรือที่เราเรียกว่า Kernel เนี่ยไม่สามารถที่จะทำงานต่อได้นะครับผมก็ไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะแต่ว่าถ้าแกนกลางของตัวระบบอย่าง kernel เนี่ยมันทำงานไม่ได้ปุ๊บเนี่ยมันก็ทุกอย่างมันก็หยุดชะงักหมดนะครับผมมันก็ทำให้เครื่องค้างแล้วก็แสดงข้อความเป็นตัวอักษรออกมาว่าเออมันเกิดจากอะไรนะมันเกิดอยู่ที่ช่วงไหนนะอะไรประมาณนี้นะครับผมซึ่งเมื่อระบบปฏิบัติการเกิดปัญหา Kernel Panic ตรงนี้แล้วปุ๊บเนี่ยเราจะไม่สามารถทำอะไรต่อได้เลยนะครับมันเครื่องมันจะค้างนะครับผมมีวิธีการที่จะทำให้มันทำงานต่อได้มีอย่างเดียวคือคุณต้องสั่งปิดเครื่องแล้วก็เปิดขึ้นมาใหม่หรือว่าเอ่อทำการรีเซ็ตเครื่องนะครับถึงจะสามารถใช้งานเครื่องคอมพิวเตอร์ต่อได้นะครับผมซึ่งนิยามของ Kernel Panic เนี่ยก็ หลายท่านก็น่าจะแบบ พอมองออกนะเพราะในตัวของ Windows นะที่มีปัญหาอยู่ตัวหนึ่งนะที่เรียกว่า Blue Screen นั่นเองนะครับผมก็ Blue Screen เนี่ยมันก็คือปัญหาในระดับของตัวแกนกลางของตัวระบบปฏิบัติการที่มันทำงานต่อไม่ได้แล้วก็ก็หยุดทำงานไปแล้วก็จะขึ้นเป็นหน้าจอเป็นสีน้ำเงินนะครับผมหรือหรือเป็นสีฟ้านะครับผมแล้วก็เป็นตัวหนังสือขึ้นหรือจะเป็นเป็นตัวรูปหน้าบูดแล้วก็มี คิว อาร์ code แล้วก็อะไรพวกนี้ก็อันนี้ก็คือเป็นปัญหาของตัวระบบแล้วซึ่งมันก็จะมี สาเหตุหลายตัวนะครับผมเราก็มีวิธีแก้ไขในแต่ละอาการที่แตกต่างกันออกไปนะครับผมก็ในตัวของ Kernel Panic มันก็ขึ้นแบบเดียวกันนะครับผมเพียงแต่ว่ามันไม่ได้ขึ้นเป็นจอสีน้ำเงินเหมือนกับ Windows นั่นเองนะครับผมก็ขึ้นเป็นตัวหนังสือขึ้นมาหรือบางทีมันก็ไม่ขึ้นนะครับผมอยู่ดีก็ค้างไปเลยก็มีนะครับผมก็อันนี้ก็จะเป็นลักษณะของอาการของ Kernel Panic นะครับผมอันนี้ก็จะเป็นหน้าตาของตัวอาการของที่เรียกว่า Kernel Panic นะครับผมมันก็สิ่งที่คุณผู้ชมมองเห็นนะครับผมมันมีอะไรบ้างนะครับผมก็อันนี้เนี่ยก็จะเป็นค่าพวกที่เกี่ยวข้องกับหน่วยความจำนะครับผมอันนี้หรือพวกเกี่ยวข้องกับพวกชุดคำสั่งใน ซี พี ยู อะไรต่างๆก็ฝั่งนี้ก็จะบอกว่ามันกำลังจะทำอะไรอยู่นะครับผมก่อนที่ตัวมันเนี่ยจะตายนะครับผมก็มันก็ทำไอ้พวกนี้อยู่แล้วก็สุดท้ายเนี่ยก็เกิดอ่า panic นะครับผมก็ เขาก็จะบอกว่าปัญหาที่พบเนี่ยมันคืออะไรนะครับผมมันก็จะขึ้นเป็นข้อความตัวนี้มา ส่วนที่สำคัญของ Kernel Panic เนี่ยดูแค่ส่วนท้ายอย่างเดียวนะครับผมเพราะมันจะบอกว่าปัญหาของ Kernel Panic มันคืออะไรนะครับส่วน S ที่เนี่ยพวกนี้เราก็เอ่อก็ว่ากันตามตรงก็คืออ่านแล้วก็ไม่เข้าใจอยู่ดีนะครับผมอันนี้ก็ตัวระบบเขาเขามันเปิดขึ้นมาให้นะครับทีนี้เนี่ยอ่าเมื่อเรารู้กันแล้วนะครับผมว่าอาการ Kernel Panic มันมันมีลักษณะเป็นแบบใดขึ้นเป็นแบบแบบไหนนะครับผมก็เราก็จะมาหาสาเหตุของการเกิดอาการ Kernel Panic ตัวนี้กันว่ามันเกิดมาได้ยังไงนะครับผมก็ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยสาเหตุของการเกิด Kernel Panic เนี่ยมันมีหลายหลากหลายสาเหตุมากเลยนะครับผมก็โดยเราเนี่ยขอจับมันมารวมเป็นกลุ่มเลยนะผมว่าปัญหาสาเหตุต่างๆเนี่ยมันรวมกันเราก็สรุปมาเป็นกลุ่มนะดังต่อไปนี้นะครับผมก็อย่างแรกก็คือตัวที่มันเกิดปัญหาค่อนข้างบ่อยนะครับผมก็เป็นปัญหาทางด้านฮาร์ดแวร์เลยก็คือพวกอุปกรณ์ต่างๆมันทำงานผิดปกตินะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของหน่วยความจำอาจจะมีแรมไม่พอหรือแรมอาจจะเสียไปแถวหนึ่งหรืออาจจะแบบมีชิปบางตัวที่มีข้อมูลในแรมที่ผิดปกติอะไรพวกนี้ก็จะมีก็จะทำให้เกิดปัญหา panic ได้เหมือนกันนะครับผมแล้วก็ส่วนของ driver นะครับผมก็ใช้ driver ไม่ตรงรุ่นบ้างหรือใช้ driver ที่เป็นรุ่นเก่าอย่างเงี้ยคืออุปกรณ์ใหม่ไม่รู้จักอะไรเงี้ยก็เป็นได้นะครับผมหรือแม้แต่พวกความร้อนของตัวชิปที่เราใช้นะครับผมบางอุปกรณ์บางตัวอย่าง ซี พี ยู หรือตัวการ์ดจอนะที่มันทำงานหนักมันก็มีความร้อนปล่อยออกมาถ้าเราจัดการเรื่องความร้อนที่ไม่ดีเนี่ยมันก็อาจจะทำให้ตัว ซี พี ยู มันทำงานผิดปกติจนเกิด panic ได้เช่นเดียวกันนะครับผมก็อันนี้ก็จะเป็นปัญหาในเรื่องของตัวอุปกรณ์หรือที่เรียกว่าทางด้านฮาร์ดแวร์นั่นเองนะครับต่อมานะครับผมก็จะเป็นปัญหาทางด้านซอฟต์แวร์หรือพวกแอปพลิเคชันต่างๆนะครับผมก็ปัญหาของที่เกิดจากตัวซอฟต์แวร์เนี่ยเป็นปัญหาที่พบได้บ่อยที่สุดนะครับผมก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นโปรแกรมมันตีกันเองอะไรพวกนี้นะครับผมก็ส่วนสาเหตุหลักๆก็จะเป็นเรื่องของตัว kernel module นะครับผมก็ตัวระบบปฏิบัติการ Linux เนี่ยมันก็จะมีในส่วนของแกนกลางก็จะเรียกว่า kernel ซึ่ง kernel นะมันก็จะมีส่วนที่เอามาเชื่อมต่อกับตัวอุปกรณ์หรือเชื่อมต่อกับตัวโปรแกรมอื่นๆเนี่ยเขาจะเป็นโมดูลนะซึ่งก็ทำงานแยกเป็นอิสระจากกันนะในแต่แต่ละอัน ซึ่งบางโมดูลเนี่ยซึ่งมันอยู่ทำงานใกล้ชิดกับตัว kernel บางทีตัวนี้มันอาจจะพังนะหรืออาจจะมีการอัปเกรดตัวที่เป็น kernel ขึ้นมาแล้วปรากฏว่าโมดูลตัวนี้มันมีปัญหาอะไรเงี้ยมันก็อาจจะทำให้ตัวระบบปฏิบัติการมันเกิด panic ได้นะครับผมหรือหรือในส่วนของตัวปัญหาเรื่องของเนื้อที่จัดเก็บนะตัว file system มันเกิดผิดพลาดขึ้นมานะบางทีอาจจะอาการเหมือนประมาณว่าเราเราเปิดเครื่องคอมพิวเตอร์ไว้แล้วกำลังบันทึกอะไรสักอย่างอยู่แล้วเกิดไฟดับหรืออะไรเงี้ยก็เปิดขึ้นมาอีกทีก็เนื้อที่ดิสมันก็ผิดปกติมันก็อาจจะโหลดฟังก์ชันอะไรบางอย่างเกี่ยวกับตัวระบบปฏิบัติการไม่ได้มันก็จะจะพังนะครับผมก็เกิด kernel panic ขึ้นมานะครับผมก็อันนี้ก็จะเป็นปัญหาในส่วนของโปรแกรมนะครับหรือที่ว่าปัญหาทางด้านซอฟต์แวร์นั่นเองต่อมานะครับผมก็จะเป็นกลุ่มสุดท้ายนะครับที่ อาจจะพบเจอได้นะครับผมอันนี้ก็เป็นปัญหาเรื่องของการตั้งค่าหรือที่เรียกว่าการ config อะไรต่างๆที่ผิดนะครับผมอาจจะชี้ตำแหน่งของตัว kernel ผิดนะครับหรืออาจจะตั้งค่า boot ผิดตัวหรืออะไรพวกนี้นะครับซึ่งมันก็เป็นสาเหตุของการเกิด kernel panic ได้เหมือนกันนะครับอันนี้ก็จะเป็นส่วนกลุ่มสำคัญนะครับที่เป็นสาเหตุของการเกิด kernel panic ในตัวระบบปฏิบัติการ Linux ได้นะครับผมต่อมานะครับผมก็จะเป็นในส่วนของอาการแล้วก็แนวทางการแก้ไขเบื้องต้นของตัว kernel panic นะครับผมก็อย่างที่บอกไปก่อนหน้านี้ก็คืออาการหรือสาเหตุของตัว kernel panic มันมีหลายแบบมากนะครับผมก็อันนี้เราก็สรุปในตัวของอาการ kernel panic ที่พบเจอบ่อยแล้วแล้วก็มีปัญหาบ่อยที่สุดนะครับผมก็เอามาให้ดูสัก สามสี่ ตัวอย่างนะครับผมแล้วก็มาดูกันว่าเอออาการเนี้ยมันเกิดขึ้นได้ยังไงแล้วก็จะแก้ไขมันอย่างไรได้บ้างนะครับผมก็เราค่อยมาดูในส่วนตรงนี้นะครับโอเคเริ่มอันแรกเลยก็คือ out of memory นะครับผมก็อันนี้ตามภาพข้างล่างเลยนะผม kernel panic out of memory and no killable process นะครับผมก็อาการเนี้ยมันเกิดจากอาการออกมาก็คือไม่มีหน่วยความจำที่เพียงพอนะครับผมแล้วก็ไม่สามารถที่จะ เตะโปรแกรมในส่วนที่เป็นระบบออกได้นะครับผมคือกลไกในการจัดการหน่วยความจำใน Linux เนี่ยคือถ้าหน่วยความจำมันเริ่มใกล้จะเต็มเนี่ยมันก็จะเริ่ม เตะโปรแกรมบางตัวที่ไม่ได้ถูกใช้งานออกนะครับครับก็บางทีเนี่ยมันเนื้อที่มันเต็มมากๆเนี่ยมันมันตัวระบบปฏิบัติการเนี่ยมันจะไปหาในส่วนของพื้นที่ swap นะครับผมเรียกว่าอาจจะเป็น swap file หรือจะเป็น partition นะครับที่ก็แล้วแต่ว่าเราตั้งค่าไว้ยังไงแต่บางทีเนี่ยมันอาจเราอาจจะลืมหรืออาจจะไม่ได้ตั้งค่าหรือว่าตั้งค่าในส่วนของตัว swap น้อยเกินไปเนี่ยมันก็เกิดปัญหาตัวนี้ขึ้นมาได้นะผมว่าว่ามันใช้เนื้อที่จนเต็มจนไม่มีที่จะลงแล้วนะจะไม่สามารถที่จะเตะโปรแกรมที่ไม่ได้ใช้ออกได้แล้วนะครับผมมันก็เลยทำให้เกิด panic ตัวนี้ขึ้นมาซึ่งปัจจุบันนี้เนี่ยคือคอมพิวเตอร์มันก็มีหน่วยความจำที่ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะครับก็เรียกได้ว่าอาการนี้มันค่อนข้างน้อยแล้วนะครับผมก็ไม่ขึ้นไม่ไม่ค่อยบ่อยนะครับผมแต่ก็ยังมีโอกาสเกิดขึ้นได้นะครับผมก็อาการตัวนี้เนี่ยวิธีแก้ไขก็คือเราก็ต้องดูว่ามีโปรแกรมอะไรที่กินแรมเปลืองเป็นพิเศษอยู่บ้างนะครับผมก็ลองไปอัปเดตโปรแกรมหรือว่าถ้าโปรแกรมตัวนั้นมันเกิดทำงานอยู่แต่ว่าเป็นโปรแกรมที่แบบไม่ได้ค่อยได้ใช้งานหรือว่ามีแอบมาทำงานเนี่ยเราก็สั่งถอดมันออกนะครับผมก็มันก็จะทำให้การใช้หน่วยความจำลดลงนะครับผมหรือโปรแกรมมันแบบว่าทุกโปรแกรมสำคัญหมดเลยนะครับผมก็ไม่สามารถที่จะออกได้แล้วโปรแกรมที่ใช้เนี่ยมันกินแรมเยอะมากนะผมจนเออมันเครื่องมันหน่วงมันอืดจนหรือจนเป็น panic เลยอะไรเงี้ยก็อาจจะต้องจำเป็นมีความจำเป็นที่จะต้องใช้หน่วยความจำที่มีขนาดที่ใหญ่ขึ้นอาจจะต้องซื้อแรมเพิ่มนะครับผมก็อันนี้ก็ต้องมีการลงทุนเพิ่มไปอีก ขั้นตอนหนึ่งเพื่อไม่ให้มันมีปัญหาตรงนี้เพิ่มขึ้นมานะครับโอเคครับผมก็อาการแรกก็ผ่านไปนะครับต่อมานะครับผมก็อันนี้ก็จะเป็นอาการอีกตัวหนึ่งที่พบเจอได้บ่อยเหมือนกันก็คือฮาร์ดแวร์หรือว่า ไอ โอ error นะครับผมก็ตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นอาการเป็นลักษณะของตัวอุปกรณ์ที่อาจจะเสียบไม่แน่นนะครับผมหรืออาจจะแบบทำงานไปสักพักแล้วมันก็หลุดไปเองอะไรเงี้ยก็ตัว Kernel Panic มันก็เกิดขึ้นได้นะครับผมอันนี้ก็ตัวหน้าจอมันก็ที่ให้ดูเนี่ยคือมันก็เกี่ยวข้องกับพวกตัวจัดการพลังงานมันไม่สามารถทำงานได้นะครับผมมันก็เลยอ่ามันก็เลยระบบมันก็เลยพังนะครับผมอันนี้ก็อาจจะเป็นที่ในตัวของ driver มันอาจจะคุยกับตัวชิปที่เป็นตัวตัวจัดการพลังงานไม่ถูกนะครับผมหรืออาจจะตัวนี้มันอาจจะเสียนะครับหรืออาจจะถ่านหมดหรืออะไรนี้ก็มันเลยทำให้ตัวแกนกลางของตัวระบบปฏิบัติการมันคุยกับตัวซอฟต์แวร์ไม่รู้เรื่องนะครับผมก็เลยพังนะครับผมตัวนี้เนี่ยก็วิธีการแก้ไขปัญหาก็ก็ต้องดูว่าอุปกรณ์ตัวนั้นมันทำงานสมบูรณ์ไหมนะครับมีการเสียบแน่นหนาหรือไม่นะครับผมพวกการเชื่อมต่ออะไรต่างๆอะไรเงี้ยแต่ถูกไหมแล้วก็มันโหลด driver ตรงรุ่นไหมอะไรพวกนี้นะครับผมแล้วก็อ่ามันจะมีจริงๆแล้วมันจะมีโปรแกรมอยู่อยู่ตัวหนึ่งที่เอาไว้ตรวจสอบการทำงานของตัวอุปกรณ์อะไรพวกนี้นะครับผมก็ตรวจสอบก่อนว่ามันสามารถที่จะทำงานได้ไหมอะไรประมาณนี้นะครับผมเพื่อไม่ให้มันมีปัญหาในลักษณะแบบนี้เกิดขึ้นอีกนะครับผมก็อันนี้ก็จะเป็นปัญหาในเรื่องของตัวฮาร์ดแวร์แล้วก็พวกอุปกรณ์ Input Output อะไรต่างๆนะครับผมต่อมานะครับผมอันนี้น่าจะเป็นอาการที่น่าจะเจอได้บ่อยที่สุดแล้วสำหรับในตัวของ Kernel Panic นะครับก็ในเรื่องของ File System Error นะครับผมก็คือตัวแฟ้มข้อมูลที่ผิดพลาดนะครับผมตัวนี้เนี่ยมันก็จะมีปัญหาในเรื่องของฮาร์ดแวร์เองไม่ว่าจะเป็นตัวฮาร์ดดิสก์พังหรือว่าตัว เอส เอส ดี อาจจะเสียแล้วอะไรเงี้ยมันเลยบูตไม่ได้นะครับผมมันก็เลยฟ้องตัวนี้ขึ้นมาหรืออาจจะเป็นตัวตั้งค่าที่ตัว bootloader อาจจะบูตตั้งบูตไว้ผิดตัวนะครับชี้ไปไหนก็ไม่รู้นะหลงทางนะตัว จี อาร์ ยู บี มันมันอ่านแล้วมันหาไม่เจออะไรประมาณนี้มันก็เกิดลักษณะแบบนี้ได้นะครับซึ่งวิธีการแก้ไขเนี่ยก็ต้องอาจจะต้องใช้เครื่องมือเพิ่มเติมอย่างพวกทำ boot Linux ยู เอส บี ขึ้นมาตัวหนึ่งนะครับแล้วก็บูตแล้วก็มาดูว่าเออข้อมูลในดิสที่ที่เราใช้บูตเนี่ยมันมีปัญหาหรือเปล่ามันอ่านได้ไหมนะผมลองใช้คำสั่งในการสแกนความผิดพลาดอะไรออกมาดูก่อนว่ามันมีมันมีความผิดปกติตรงไหนหรือเปล่านะครับหรือดิสมันพังยังอะไรเงี้ยก็ก็ต้องตรวจสอบในส่วนตรงนี้นะครับถ้าตรวจสอบแล้วปรากฏว่าเออเนื้อดิสมันพังอะไรเงี้ยก็ต้องอาจจะต้องซื้อใหม่มาเปลี่ยนอะไรเงี้ยแล้วก็ลงใหม่นะครับผมอันนี้น่าจะแก้ไขไม่ได้แล้วนะฮะหรือจะลองดูในส่วนของตั้งค่าตัวของ จี อาร์ ยู บี Bootloader ดูว่ามันมันหาตัว ตัว kernel ถูกอันไหมนะครับผมเพราะไม่งั้นเนี่ยคือถ้าเราตั้งค่าไม่ถูกเนี่ยมันก็บูตไม่ได้เหมือนกันนะเพื่อบางทีเราอาจจะตั้งค่าซนอะไรบางอย่างแล้วปรากฏว่ามันไปกระทบในส่วนตรงนี้ก็ลองตรวจสอบแล้วก็ลองอ่าแก้ไขให้มันถูกต้องแล้วกันนะครับในส่วนตรงนี้นะครับผมก็อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของปัญหาของ file system นะครับผมก็จะมีประมาณนี้นะครับต่อมานะครับผมก็อันนี้ก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งนะครับที่พบเจอได้บ่อยแล้วก็มีหลากหลายเคสมากเลยนะก็จะเป็นเรื่องของปัญหาเกี่ยวกับตัวโปรแกรมเองนะครับผม software error นะผมก็โปรแกรมในบางตัวเนี่ยมันอาจจะมีการเข้าไปคุยกับตัว kernel โดยตรง หรืออาจจะคุยกับ driver อะไรบางอย่างนะครับซึ่งมันจะต้องใช้ฟังก์ชันพิเศษอะไรพวกนี้นะปรากฏว่าไอ้โปรแกรมตัวนั้นเนี่ยมันเกิดความผิดปกติบางอย่างนะจนทำให้การจัดสรรทรัพยากรของตัวระบบปฏิบัติการมันทำงานผิดพลาดนะสุดท้ายมันก็เลยเเกิด panic ขึ้นมานะครับผมซึ่งอาการที่ขึ้นจากที่มีสาเหตุเกิดจากตัวซอฟต์แวร์เนี่ยมันมีหลากหลายอาการมากนะครับผมอันนี้ก็จะเป็น fatal exception นะครับผมอันนี้น่าจะเป็นอาจจะเป็นโมดูลอะไรบางตัวที่พังขึ้นมานะครับผมไม่สามารถทำงานต่อได้ หรืออาจจะขึ้นเป็นหน้าจอเป็นแบบ deadlock หรืออะไรพวกนี้นะก็เป็นปัญหาที่เกี่ยวข้องกับพวกโปรแกรมที่เข้าไปกระทำอะไรบางอย่างแล้วทำให้กระบวนการจัดสรรทรัพยากรของตัวของระบบปฏิบัติการตัว ซี พี ยู หรือหน่วยความจำมันทำงานผิดพลาดหมดเลยนะครับมันก็เลยทำให้ตัวระบบปฏิบัติการมันพังนะครับผมซึ่งวิธีการแก้ไขในลักษณะอาการแบบนี้ก็คือเราก็ต้องดูว่าโปรแกรมตัวไหนเป็นต้นเหตุที่ทำให้เกิดปัญหาตัวนี้ขึ้นมาเราก็จัดการมันซะนะครับผมก็ไปอัปเดตมานะครับผมหรือโปรแกรมถ้ามันไม่ใช้ก็ถอดออกหรือที่บางทีมันอาจจะเข้ากันไม่ได้กับตัว Linux Distribution ที่ใช้งานอยู่ลองอัปเดตรุ่นไปให้เป็นรุ่นใหม่ดูนะผมใช้คำสั่งอัปเดตซอฟต์แวร์หรืออาจจะลองย้าย distro ไปใช้ตัวอื่นดูนะว่าเออมันมันอาจจะแก้ไขปัญหาในส่วนตรงนี้ไว้นะครับผมก็อันนี้มันเป็นปัญหาที่ตัวโปรแกรมนะบางทีโปรแกรมเนี่ยมันต่างคนต่างเขียนแล้วมันก็อาจจะมีปัญหากันได้นะครับผมในส่วนของตัวตัวลักษณะอาการแบบนี้นะครับผมโอเคนะครับผมก็สำหรับในเนื้อหาของตัวเอ่อ Linux Kernel Panic นะครับผมก็จะมีเนื้อหาประมาณนี้นะครับผมก็อันนี้ก็เป็นอาการความผิดปกติร้ายแรงของตัวระบบปฏิบัติการ Linux นะครับผมซึ่ง Kernel Panic เนี่ยมันมันไม่ได้ใช้แค่ในส่วนของ Linux อย่างเดียวก็จะเป็นระบบของ Unix นะครับหรือเป็น Mac โอ เอส นะครับผมก็เขาก็เรียกเหมือนกันนะคือเรียกเป็นเรียกชื่อว่า Kernel Panic เหมือนกัน ซึ่ง Windows เนี่ยเขาก็มีชื่อของเขาเองก็คือ Blue Screen นะครับผมก็เออมันก็มันก็คือเป็นหน้าจอที่แสดงข้อผิดพลาดร้ายแรงนะจนระบบไม่สามารถทำงานต่อได้นะครับผมซึ่งไอความผิดพลาดตัวนี้เนี่ยมันเป็นความผิดพลาดในตัวของระบบเอง ซึ่งมันก็มีหลากหลายสาเหตุแล้วก็มีต้นกำเนิดหลายจุดนะครับผมแล้วก็มีอาการที่แสดงออกมาเนี่ยหลากหลายรูปแบบนะซึ่งในแต่ละรูปแบบเนี่ยก็มีวิธีในการแก้ไขปัญหาที่แตกต่างกันออกไปนะครับผมไม่ว่าจะเป็นปัญหาเรื่องของตัวอุปกรณ์เองนะครับผมอาจจะพังเสียหายหรือเสียบไม่แน่นอะไรพวกนี้หรือจะเป็นปัญหาทางด้านตัวโปรแกรมเองซึ่งเออโปรแกรมมันอาจจะไปตีกับตัว ฟังก์ชันของระบบหรือว่า บาง distro อาจจะใช้ด้วยกันไม่ได้อย่างนี้หรืออาจจะสุดท้ายก็จะเป็นเรื่องของการตั้งค่าซึ่งแบบไปซนไปมั่วอะไรอย่างนี้ก็ตั้งค่าผิดตั้งค่าถูกนะครับผมก็หรือบางทีโปรแกรมตัวหนึ่งไปตั้งค่าไปตีกับอีกโปรแกรมหนึ่งก็มันก็เกิดปัญหาขึ้นได้เช่นเดียวกันนะผมก็ก็ต้องค่อยๆตรวจสอบแล้วก็แก้ไขปัญหาในทีละจุดนะผมก็ในอาการตัวนี้เนี่ยสำหรับคนที่แบบมือใหม่เนี่ยคืออาจจะไม่ได้แก้ไขปัญหาได้ทันทีนะครับผมเราก็อาจจะต้องอาศัยประสบการณ์ในการใช้งานมาในสักระยะหนึ่งนะครับผมก็อาจจะพอมองออกนะว่าเออปัญหาตัวนี้มันเกิดจากอะไรแล้วก็แก้ไขอย่างไรบ้างนะครับผมซึ่งไอตัวข้อความที่อยู่ใต้บรรทัดในส่วนของ Kernel Panic เนี่ยมันก็มันก็บอก error บอกเป็นข้อความมันอยู่แล้วว่ามันเกิดจากอะไรก็มีอาการยังไงก็ลองไปค้นหาในส่วนของข้อมูลใน Google ดูนะครับว่าเออมัน Linux ใน distro ตัวนี้เกิด Panic ในอาการแบบนี้เราจะต้องแก้มันยังไงอะไรเงี้ยก็ลองไปค้นหาแล้วก็ลองแก้ไขตามที่ได้ที่เขาแจ้งมาไว้ดูแล้วกันนะครับผมก็สำหรับในเนื้อหาในวิดีโอนี้นะครับก็มีเพียงเท่านี้นะครับผมก็ถูกใจคลิปนี้นะครับอย่าลืมครับกดไลค์แล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่องกันด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ครับในคราวหน้าครับสวัสดีครับ